วันนี้เราจะมาสอนการเปิด แท็บตรงนี้หน้าต่างตรงนี้เนี่ย จะขึ้นอย่างนี้เลย บางคนเปิดไม่ได้นะครับผมบางคนไม่รู้วิธีเปิด เปิดยังไง ไปดูกันครับขั้นแรกนะครับผมเข้าไปที่ Google Chrome ครับผมเข้ามาเรียบร้อยแล้ว อันนี้สำหรับคนที่ทำไม่ได้นะครับผม สำหรับคนที่ทำไม่ได้จริงๆนะ Samsung เนี่ย sumsung j2 เนี่ยเขาทำไม่ได้ เขาทำไม่ได้เลย รู้ว่าเป็นเพราะอะไร คือเรามากดตรงเนี้ยตรงแถวๆเนี้ย มันจะมีขึ้นรูปโปรไฟล์ของเราเนี่ย เขาแนะนำให้กดแถวๆนี้กันหมดเลย แต่มันไม่ได้ครับผมสำหรับ Samsung มันไม่ได้ เห็นไหม กดตรงนี้เนี่ยไม่ได้ ให้เราหยุดครับไม่ต้องไปเสียเวลากับมันครับ ให้เรามากดตรงนี้ ค้นหาเนี่ย ในแท็บ Google Chrome นะฮะ ก็คลิกเข้าไปที่ค้นหาเลยครับผม แล้วก็เสิร์ชชื่อช่องของเรานะฮะ ชื่อช่องของเราที่สำคัญนะฮะอีเมลต้องเป็นอีเมลของเรานะครับผมอีเมลที่จะเข้า Google Chrome เนี่ย ต้องเป็นอีเมลที่อันเดียวกันกับใน YouTube มันก็จะขึ้นอันนี้มาให้เรา เราคลิกเข้าไป เอากดมัวแล้วเนี่ย แล้วมันจะมีคำว่าปรับแต่งช่องตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปในปรับแต่งช่องครับนี่ แล้วก็คลิกตรงตั้งค่า ฟันเฟืองนี้นะฮะ แล้วก็กดไป ที่แรกๆเนี่ย ของใครบางคนเนี่ยจะขึ้นสีขาวนะฮะให้กดยกเลิกไปก่อนมันจะขึ้นหน้าขาวๆเลย สีขาวไปไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็ไม่หมุนไม่โหลดนะฮะผมเป็นสี่เหลี่ยม ให้เราคลิกอีกทีหนึ่งครับมันถึงจะโหลดให้เราครับผม นี่สำหรับคนที่เข้าแรกๆนะ ตรงนี้ครับอันที่3เนี่ย ให้เปิดครับผมให้กดเปิดครับ ตัวนี้ก็เปิดก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ย จะเปิดหรือว่าไม่เปิดก็ได้นะครับเป็นการแสดงความคิดเห็นบนช่องเรานะฮะ แค่นี้นะครับผมเนี่ยเปิดแค่ตรงนี้เนี่ย หรือว่าจะเปิดทั้งหมดเหมือนผมเลยก็ได้นะฮะ เนี่ย หลักๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวนี้มันถึงจะขึ้นให้นะครับผมเพียงแค่เราเปิดนะฮะแล้วเรากดบันทึกเนี่ย บันทึกเสร็จเนี่ยก็จะ ขึ้นให้เราทันทีครับ นี่เห็นไหม ช่อง community อะไรพวกเนี้ยมันก็ขึ้นให้ ถ้าไม่มีพวกนี้นะฮะจะเป็นยังไง มันก็จะมีแค่หน้าแรกตรงนี้นะฮะผม พอเราลงคลิปอะไรลงไปเนี่ย มันก็จะขึ้นมาข้างบนนะฮะ3คลิป แล้วก็ข้างล่างอีก 3-4 คลิปของเรานะครับผม ถ้าลงไปเยอะๆนะ และคลิปพวกนั้นก็จะค่อยๆหายไปครับ คลิปพวกนั้นก็จะหายไป หายไป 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 ทีละอันครับ จนเหลือแค่คลิปข้างบนกับคลิปข้างล่างครับผม มันจะลบออกไปครับ คลิปเก่าๆ คลิปเก่าๆจะลบออกไปทั้งหมดเลย นี่ครับคือความสำคัญของช่องบล็อกนี้นะฮะ ต่อให้ยอดวิวเราจะเยอะเนี่ย ก็ ถึงไม่มี community เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ เพิ่ม sub เราได้เหมือนกันครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บาย